สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สาววาริน in Finland จ้า มาทักทายกันเช่นเคยนะจ๊ะเพื่อนๆจ้า มา ขนมจีนน้ำยาแกงเขียวหวานจ้ะ เขียวหวานไก่ใหม่ๆเลยจ้ะ ร้อนๆเลยเพื่อนๆมา หลังเลิกงานจ้ะพี่น้อง หิวขนมจีน แต่ไม่รู้จะกินน้ำยาอะไรเพื่อนๆจ้ะ วันนี้นึกขึ้นได้ว่าไอ้สาววารินซื้อไอ้บะเขือ จะเรียกบะเขือเทศอีกแล้ว บะเขือเปราะนี่นะ เออ มะเขือเปราะนี่แหละ จำได้ว่าซื้อบะเขือเปราะมา ที่แรกว่าจะเฮ็ดซุปพี่น้อง บัดนี้เฮ็ดซุปแล้วส่วนมากสาววารินกินคนเดียวเนาะ กะหลาย มันกะหลายหน่วยเนาะ ก็เลยแบบว่า เฮ็ดน้ำยา ใส่น้ำยาขนมจีนดีกว่า เพราะว่าลูกชายเพิ่นจะได้กินนำนะจ๊ะ ถ้าเฮ็ดซุปน่ะ เจ้าของก็จะได้กินผู้เดียว แต่ว่าถ้าเฮ็ดเขียวหวานไก่ใส่มะเขือ ลูกชายก็จะได้กินด้วยนะเพื่อนๆนะ อู้ แจ้งโพดโพจ้ะ อู้ ไฟโพดโพเพื่อนๆ ขนมจีนกับเส้นใหญ่ใหญ่จ้ะบางที ขนมจีนเส้นใหญ่ เหลือเส้นใหญ่กับเส้นน้อย ก็เลยต้มใส่กัน ใหญ่โพดโพจ้ะ นึกว่าเส้นอูด้ง <laughs> ใหญ่โพด สาววารินบ่ค่อยมักแบบขนมจีนเส้นใหญ่หลายแบบ มันบ่ค่อยเข้าเนื้อนะพี่น้อง มันบ่ค่อยเข้าแบบว่า เข้าเนื้อเข้าน้ำอะนะ ถ้าเส้นใหญ่บ่ค่อยมักเด้ หันไปซื้อมาแล้วเนาะ มันก็เลยแบบ รวมตัวซื้อมาแล้วก็ต้องกิน เส้นใหญ่มาก ขนมจีนเส้นใหญ่มาก โอ้ย ปวดคอ เปิดน้ำโค้กไว้รอ เผื่อเผ็ด โค้กซาบซ่าชื่นใจ กินกับอะไรก็อร่อย แซ่บๆ ทำเองก็ต้องอร่อย <laughs> ไม่มีใครบอกอร่อย เราต้องบอกอร่อย โอ้ พี่น้องเป็นตาดีดใส่ตาแท้บัดนี้ เส้นใหญ่มาก หนาด้วย มันจะบ่สุกซ้ำปะเนี่ย เส้นนี่ไหม มันต้องต้มอีกไหม เนาะ เส้นใหญ่หนา เอาขนมจีนเส้นน้อยกับเส้นใหญ่ต้มใส่กันบาดนี้ มันก็เลยบ่คือ เส้นน้อยสุกก่อน เส้นใหญ่ยังแบบว่า เส้นใหญ่ยังเป็นแบบดืดๆ อยู่พี่น้อง สาววารินย่านได้เอาเส้นไอ้ขนมจีนไปลงหม้อต้มอีกอยู่พี่น้อง โอ้ย ตาย เสียศูนย์ นานๆ กินก็แซ่บๆ โอ้ย เส้นนี่ต้องไปต้มใหม่ได้บัด เส้นแข็งโพดมื้อทีละ คือจั่งเส้นบ่สุกนี่ มันเส้นบ่สุก พริกโดด เดี๋ยวกินนิดเดียวมันก่อน กลัวเผ็ด กลัวเผ็ดเพื่อนๆ เอาทีละนิดก่อน เผ็ดอีกนิด จำบ่ค่อยได้ดอกจ้ะว่าพริกซื้อมาตัวใดเผ็ดมากเผ็ดน้อย เพราะว่าซื้อมายามใดก็ยัดใส่ฟรีซนะจ๊ะ ต้องซิมเบิ่งก่อน ก่อนที่จะเอาใส่ปาก เผ็ดจ้ะ รุ่นนี้เผ็ด โอ้โห ขนาดครึ่งเม็ดนะเนี่ย ตายตาย แซ่บๆ เสียแต่เส้นนะ เส้นใหญ่ต้องต้มอีก เส้นใหญ่พี่น้อง รู้สึกขนมจีนจะไม่ค่อยสุก <laughs> เลยสาววารินต้องเอาไปต้มอีก อร่อย อร่อยเพื่อนๆ อร่อยนะ อร่อยมาก แซ่บๆ มะเขือ เผ็ด แซ่บ โอ้ย เสียสูตรให้เส้นขนมจีนแท้เนาะบาดนี้ ส่งบ่สุกไหม โอ้ย <laughs> ขอเส้นแข็งมาก รู้อย่างนี้ต้มเส้นเล็กก่อน สุกแล้วค่อยเอาตามเส้นใหญ่ทีหลัง หมายถึงว่าเทเส้นเล็กออกก่อนนะเพื่อนๆ แข็ง แต่น้ำขนมจีนอร่อยมาก แซ่บเวอร์ แซ่บมาก ชิ้นปลา โอ้ย เผ็ด โอ้ย เม็ดเดียวหนึ่งเด้เนี่ย กินเม็ดเดียวเองเพื่อนๆ เผ็ดละ แซ่บๆ
เสร็จยังอะ เสร็จยังอะ
อ๋อ เอาเส้นลงหม้อต้มอีกทีเนี่ย เส้นมันแข็ง มันไม่สุกเนี่ย มันเส้นใหญ่ไง ไม่เอาไปผสมกับเส้นเล็ก เออ เทลงเลยนะ ใส่น้ำ ใส่น้ำอีกก็ต้มอีก อร่อยมาก ไม่ค่อยหวาน กำลังดี เสียแต่เส้นนี่แหละ เออ แข็งมากเลย ต้องต้มอีก
ไม่อร่อยว่างั้น
อร่อย อร่อย แต่ว่านี่แหละ ถ้าเส้นนิ่มกว่านี้นิดนึงมันจะโอเค
อร่อย
อร่อย โอเคจ้ะเพื่อนๆจ้ะเดี๋ยวสาวลินขอกินต่อกันด้วยจ้ะขอบคุณที่ติดตามได้รับชมคลิปสาวลินนะจ๊ะแวะมาทักทายกันจ้ะ วันนี้เป็นวัน Valentine Day นะเพื่อนๆเนาะวันนี้สาวลินเฮ็ดคลิปมื้อนี้ก็เป็นวาเลนไทน์เนาะ สงสัยจะลงคลิปเป็นวันที่15แล้วจ้ะวันพรุ่งนี้วันอังคาร ไปแล้วจ้ะเจอกันใหม่ Happy Valentine Day ทุกคนนะจ๊ะเด้อมีความสุขมากๆนะคะบ๊ายบายจ้า
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Da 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 da. Da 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 da. Da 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 da. Da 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 da.